สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ สำหรับคลิปนี้พบกับผมนะครับเซลล์อ๊อฟครับ คลิปนี้ผมก็มี TOYOTA REVO คันนี้มารีวิวให้ชมครับ เป็น TOYOTA REVO 2.4 J Plus PRERUNNER รถปี 2019 เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเราขายเพียงครับ 518,000 บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถเริ่มต้นเพียง 19,000 บาทครับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ รับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ผ่อน 0% 12 เดือน หรือเลือกรับขับฟรี 90 วันสำหรับคันนี้นะครับผมบอกว่าสวยเดิมรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ 100%ครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ ท่านก็ซื้อรถกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องดูรถเป็นครับ ซื้อรถกับเรามั่นใจได้แน่นอนนะครับ ด้วยประสบการณ์ของเรามีมากกว่า 30 ปีครับ และรถที่มีจำหน่ายในร้านของเรารับประกันไม่มีอุบัติเหตุ 100%ครับ หากลูกค้าออกไปแล้วครับ ตรวจพบเรายินดีรับคืน แถมค่าเสียเวลา 100,000 บาทกันไปเลยครับ สำหรับลูกค้าทางไกลครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ติดต่อซื้อขายออนไลน์นะครับ เรามีบริการทำสัญญาให้ถึงที่ ส่งมอบรถให้ถึงที่ด้วยนะครับ ก่อนส่งมอบครับ เราจะมีการปรับแต่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบทุกอย่างต้องใช้งานได้นะครับสำหรับคันนี้ครับ น่าใช้ยังไงและดียังไง เดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันกันเลยครับ ซื้อรถยนต์มือ 2 ต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานมากกว่า 30 ปี มีรถยนต์มือ 2 สภาพสวยให้ท่านได้เลือกมากกว่า100คัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ 100%หากซื้อไปแล้วครับ ตรวจพบว่า เป็นรถมีอุบัติเหตุ ทางเรายินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้ท่านถึง 100,000 บาทกันเลยศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพ รถสวยระดับ 5 ดาวทุกคัน ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือ 2 กับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น Good Inspection ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง สภาพภายนอก สภาพภายในเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นครับผม เดี๋ยวดูรอบคันของ REVO คันนี้เลยครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่2นะครับ เป็น จะไปทาง Z Edition แล้วนะครับต้องบอกว่าคันนี้ครับทางร้านมีการเก็บสีริ้วรอยเรียบร้อยนะครับแต่ว่าไม่ตัวรถเนี่ยเรามีการรับประกันแน่นอนนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ 100%ครับ เริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลย1ชน1คืบนะครับพลิกคว่ำตะแคงน้ำท่วมมานะครับ ตรวจพบเรายินดีรับคืน แถมค่าเสียเวลา 100,000 บาทครับกระจังหน้าของเขาครับเปลี่ยนแบบใหม่เป็นสีดำตัดโครเมียมนะครับต้องบอกว่าดำดำดุมากครับ หน้าก็หล่อมากนะครับ ไฟหน้าครับสภาพสมบูรณ์นะครับใสกิ๊กครับไม่มีรอยแตกร้าวนะครับแล้วก็มีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับ ต้องบอกระบบต้องใช้งานได้ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ตัวนี้มาพร้อมล้อแม็กครับแล้วก็ยางนะครับทางร้านเราจะมีการเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะครับ ตัวถัดขึ้นมาก็จะมีกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมครับยกสูงแน่นอนครับว่ามีบันไดข้างตัวนี้จะเป็นบันไดข้างตรงรุ่นเลยนะครับดูสภาพครับยังใหม่ๆกิ๊กเลยครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจชมรีวิวนี้นะครับผมบอกเลยคันนี้ราคาถูกมากครับผมบอกว่าราคารถของเราครับติดอันดับ1ใน5ของเว็บขายรถมือ2นะฮะของประเทศไทยนะครับท่านสามารถเช็คได้เลยนะครับแค่ยกมือถือท่านก็เช็คได้แล้วนะครับตัวนี้กันชนท้ายตรงรุ่นนะครับแล้วก็ ทุกส่วนครบนะครับแล้วก็มี liner นะครับ liner เนี่ย liner ใหม่ เราจัดการให้เรียบร้อยครับ พร้อมสมบูรณ์มากครับจะมีการตรวจเช็คอย่างดีนะครับแล้วก็ก่อนส่งมอบทุกระบบต้องใช้งานได้ครับในส่วนของด้านหลังครับก็ระบบโฟมไฟ ซ้ายด้านซ้ายและด้านขวานะครับสภาพสมบูรณ์ครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ ระบบไฟต้องติดใช้งานได้นะครับแล้วก็ทุกส่วนในรถครับพูดอย่างนี้เลยว่าต้องใช้งานได้ทุกส่วนครับสติกเกอร์ PRERUNNER แท้นะครับไม่ได้ยกสูงมานะครับ <laughs> ไม่ได้ไปดัดแปลงอะไรนะครับ สภาพโดยรวมด้านนอกครับบันไดข้างซ้ายขวาเนี่ย บอกเลยว่าสภาพยังคงใหม่มากครับพร้อมใช้งานจริงๆครับคันนี้ครับเป็น TOYOTA REVO SmartCab 2.4 J Plus ตัวนี้เป็นเครื่อง 2004 นะครับแต่บอกเลยว่า REVO จาก Vigo แล้ว Vigo ว่าอัตราเร่งต้นดีแล้ว REVO เนี่ยสุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในของเขาเลยครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับ สภาพ พร้อมใช้งานนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยครับทุกอย่างต้องมีให้ครบนะครับแม่แรงบล็อกล้อยางอะไหล่ยางปูพื้นจะอยู่ใต้เบาะตัวนี้นะครับใต้เบาะแคปนะครับ ในส่วนของแผงประตูครับไล่จากแผงประตูไปเลยนะครับตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะฮะ ตรงนี้แน่นอนว่าก่อนเราจะส่งมอบเราก็จะมีการตรวจเช็คให้ด้วยนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับพับหูกระจกไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ พับหูกระจกไฟฟ้านะครับตัวเนื้อ กระจกด้านคนขับก็จะเป็นออโต้1บานนะครับแล้วก็เนื้อคนขับ เนื้อกระจกตรงกระจกนะผมเรียกเนื้อกระจกแล้วกันก็จะปรับไฟฟ้าเหมือนกันครับหมุนมาที่ R ด้านขวานะครับแล้วก็โยก นะฮะตัวนี้ ถัดมาในส่วนของคอนโซลครับคอนโซลก็มาในโทนสีดำนะครับ ก็จะมี ตัวนี้ก็จะมาในเรื่องของถุงลมนิรภัยครับตัวนี้มีเป็นระบบเบรก ABS แล้วก็ถุงลมนิรภัยถึง3ลูกเลยทีเดียวด้านพวงมาลัยข้างคนขับและด้านขา ด้านล่างตรงนี้ครับผมว่าเจ๋งดีมากเลยนะฮะผมว่าระบบความปลอดภัยเขาให้มาเป็นมาตรฐานดีมากจริงๆนะครับ ชั้นวางแก้วมีมาพร้อมครับคันนี้นะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง 79,514 กิโลเรารับประกันไมล์เดิมแท้ 100% นะครับ สตาร์ทเลยดีกว่า เดี๋ยวนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ ก็ ใหม่ๆนะครับ ถ้ายังไม่เคย ได้ขับนะครับ หรือว่ายังไม่เคยอันนี้เหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ ต้องเหยียบให้สุดจริงๆนะครับ ถ้าไม่สุดมันไม่ติดนะครับ ในส่วนของตัวเบาะครับ ตัวเบาะก็อันนี้เป็นการหุ้มมานะครับ เจ้าของเดิมเขาหุ้มมาก็ตัวเบาะสามารถปรับยกระดับขึ้นได้นะครับ สูงต่ำนะครับ เลื่อนสไลด์ได้ปกตินะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ซื้อคันนี้ก็เบาะเนี่ยพร้อมสมบูรณ์หุ้มเรียบร้อยครับทำความสะอาดง่ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว J พัทนะครับ จะไม่มี control พวงมาลัยนะครับ แต่ว่าก็จะมีเป็น 6 speed นะครับ มีปุ่ม power mode eco mode นะครับ ก็เพิ่มพลังนะครับ แล้วก็ eco mode ประหยัดน้ำมันสำหรับขี่แบบไว้ขี่ในเมืองนะครับ ปุ่มนี้เวลาเราใช้นะ แล้วก็ปุ่มนี้เวลาเราแซงเนี่ยแทบจะไม่ต้องถอนเกียร์เลยก็ได้จากที่เคย test มาแล้วครับ สุดจริงๆครับ Revo แน่นอนครับ อัตราเร่งต้นค่อนข้างดีมากนะครับ มาในส่วนของเครื่องเล่นของเขาครับ เครื่องเล่นก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือบลูทูธนะครับมีบลูทูธรับสายโทรออกโทรเข้าได้นะฮะดูรายชื่อโทรศัพท์ในนี้ได้เลยนะครับ ช่อง USB ชาร์จแบตตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเสียบโทรศัพท์เพิ่มเติมก็ได้นะครับ สภาพคอนโซลผมบอกอย่างนี้ครับว่าสภาพคอนโซลเนี่ย 95% เลยนะครับยังสภาพใหม่มากครับ แผงประตูครับเบาะด้านข้างคนขับก็ชงรูปสภาพดีมากๆครับคอนโซลกลาง ถือว่าโอเคเลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจคันนี้ชมคลิปผมอยู่นะฮะ สามารถติดต่อทักสอบถามข้อมูลคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะครับ หรือว่า add ไลน์เบอร์โทรผมเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับ อยู่ที่ไหนเราก็มีบริการครับ มั่นใจได้แน่นอนนะฮะสวยจริงครับคันนี้ครับ สีขาวสวยมากครับ รถเดิมรับประกันแน่นอนนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ 100%ครับ ตัวภายในประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวไปดูตัวเครื่องกันต่อครับ ครับผมเครื่องยนต์ครับสำหรับห้องเครื่องของคันนี้ครับ TOYOTA REVO คันนี้นะครับ ก็ จากฝากระโปรงเลยนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับน็อตฝากระโปรงยังไม่เคยขยับนะครับ ยังไม่เคยมีการขยับนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องครับเป็นเครื่อง 2,400 cc Common Rail นะครับเติมน้ำมันดีเซลได้เลยนะครับตัวนี้เติมน้ำมันดีเซลนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นกล่องระบบเบรก ABS นะครับต้องบอกว่าสำคัญมากครับในช่วยในการเบรกแล้วก็ save ชีวิตของเรานะครับ ปลอดภัยจริงๆครับ ทุกอย่างระบบน้ำระบบเบรกระบบ หม้อน้ำนะครับ ระบบ พวงมาลัยอะไรทุกอย่างก่อนออกนะครับ ทางศรีสะเกษภูมิเวชเราจะมีการตรวจเช็คครับ ผมจะตรวจเช็คด้วยตัวเองของผมเลยนะครับ ว่าต้องใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ test ขับช่วงลงช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงซื้อกับเรามั่นใจได้แน่นอนนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์เรารับประกันนะครับ ว่าเราไม่มีการขันไม่มีการเปลี่ยนแน่นอน 100%ครับสังเกตจากหัวน็อตได้เลยนะครับ หัวน็อตจากเครื่องยนต์นะครับ ยังไม่เคยขยับแน่นอนนะครับ เครื่องเดิม 100%นะครับ นะครับเรารับประกันอย่างนี้ครับออกกับเราไปแล้วครับบริการรับเรามีบริการรับประกันนะครับหลังการขาย6เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ เครื่องยนต์พังเราก็มีบริการรับประกันให้ด้วยนะครับก่อนออกครับเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง test ระบบทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ลูกค้านะครับลูกค้าซื้อกับเราไปครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะผมรับประกันว่าไม่ได้ซ่อมแน่นอน 100% ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปรีวิว REVO คันนี้ของผมครับดูคลิปนี้แล้วสนใจครับอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อผมครับเซลล์ออฟครับ 0858601499 ครับบันทึกเบอร์ผมจะเป็นไลน์ด้วยนะครับช่องทางเพิ่มเติมครับแฟนเพจ Facebook รถยนต์มือ2ศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับชมรีวิวเพิ่มเติมได้ที่ YouTube TikTok พงษ์นิเวศกรุ๊ปครับ หากท่านไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆลดราคาถูกนะครับจากทางศรีสะเกษพงษ์นิเวศอย่าลืมติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเซลล์ออฟต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ